คู่มือปฏิบัติพระกรรมฐาน โดยพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อัชฌาสัย ความต้องการของอารมณ์เรียกว่าอุดมคติ หรือแบบที่ผู้ใหญ่โบราณสักหน่อย เรียกว่าอัชฌาสัย หรืออุดมคติ อัชฌาสัยในการปฏิบัติมีสี่อย่างด้วยกันคือ หนึ่ง อัชฌาสัยสุขวิปัสสโก บางคนชอบแบบสุขเอาเผากิน เรื่องความละเอียดเรียบร้อย การรู้เล็กรู้น้อย แสดงฤทธิ์ อวดเดชเดชาอะไรนั้น ไม่มีความต้องการ หวังอย่างเดียว คือความบรรลุผล ท่านประเภทนี้ พระพุทธเจ้ามีแบบปฏิบัติไว้ให้ เรียกว่า สุขวิปัสสโก คือปฏิบัติแบบสบาย เริ่มด้วยการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เรื่องศีลนี้ นักปฏิบัติต้องสนใจเป็นพิเศษ ถ้าหวังผลในการปฏิบัติแล้ว อย่าให้ศีลบกพร่องเป็นอันขาด แม้แต่ด่างพร้อยก็อย่าให้มี ถ้าเห็นว่าศีลเป็นของเล็กน้อย ปฏิบัติยังขาดขาดเกินเกินแล้ว ท่านไม่มีหวังในมรรคผลแน่นอน เมื่อมีศีลครบถ้วนบริสุทธิ์ผุดผ่องดีแล้ว ท่านก็ให้เจริญสมาธิ ตอนเจริญสมาธินี้ ท่านฝ่ายสุขวิปัสสโก ท่านไม่เอาดี ทางฌานสมาบัติ พอมีสมาธิเล็กน้อย ก็เจริญวิปัสสนาญาณควบกันไปเลย คุมสมาธิบ้าง เจริญวิปัสสนาบ้าง พอสมาธิที่รวบรวมได้ทีละเล็กละน้อย เมื่อสมาธิเข้าถึงปฐมฌาน วิปัสสนาก็มีกำลังตัดกิเลสได้ จะได้มรรคผลก็ตอนที่สมาธิเข้าถึงปฐมฌาน หากสมาธิยังไม่ถึงปฐมฌานเพียงใด จะได้มรรคผลไม่ได้ นี้เป็นกฎตายตัว เพราะมรรคผลต้องมีฌานเป็นเครื่องรู้ ฌานนี้จะบังเกิดขึ้นเมื่อจิตเข้าสู่ อุปจารสมาธิ คือเกือบถึงปฐมฌาน ห่างกันระหว่างปฐมฌาน กับอุปจารฌานนั้น เพียงเส้นผมเดียวเท่านั้น จิตเมื่อตั้งมั่นในอุปจารสมาธิแล้ว ก็จะเกิดทิพยจักษุญาณ คือเห็นสิ่งที่เป็นทิพย์ จะได้ยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้ เพราะตามธรรมดา จิตนั้นเป็นทิพย์อยู่แล้ว ที่ต้องมาชำระกันใหม่ด้วยการฝึกสมาธิ ก็เพราะจิตถูกนิวรณ์ คืออกุศลหุ้มห่อไว้ ได้แก่ความโลภ อยากได้ไม่มีขอบเขต ความผูกโกรธ คือพยาบาท จองล้างจองผลาญ ความง่วงเมื่อขณะปฏิบัติทำสมาธิ ความฟุ้งซ่านของอารมณ์ในขณะฝึกสมาธิ ความสงสัยในผลปฏิบัติโดยคิดว่า จะได้หรือ จะสำเร็จหรือ ทำอย่างนี้จะสำเร็จได้อย่างไร ความสงสัยไม่แน่ใจอย่างนี้ เป็นนิวรณ์กั้นฌานไม่ให้เกิด รวมความแล้ว ทั้งห้าอย่างนี้ นั่นแหละ แม้เพียงอย่างเดียว ถ้าอารมณ์ของจิตยังคล้องอยู่ ฌานจะไม่เกิด จะคอยกีดกันไม่ให้จิตผ่องใส มีอารมณ์เป็นทิพย์ตามสภาพปกติได้ จิตเมื่อถูกอกุศลห้าอย่างนี้ หุ้มห่อ ก็มีอารมณ์มืดมน รู้สิ่งที่เป็นทิพย์ไม่ได้ เพราะอำนาจอกุศล คือนิวรณ์ห้านี้ จะพ้นจากจิตไปได้ก็ต่อเมื่อจิตทรงอารมณ์ของฌานไว้ได้เท่านั้น ถ้าจิตทรงอารมณ์ปฐมฌานไม่ได้ จิตก็ต้องตกเป็นทาสของนิวรณ์ อารมณ์ปฐมฌานนั้น มีห้าเหมือนกันคือ หนึ่ง วิตก คำนึงถึงองค์กรรมฐานที่ฝึกตลอดเวลา สอง วิจาร ใคร่ครวญกำหนดรู้ตามในองค์กรรมฐานนั้นๆ ไม่ให้บกพร่อง ตรวจตราพิจารณาให้ครบถ้วนอยู่เสมอ สาม ปีติ มีความเอิบอิ่มรื่นเริงหรรษา ไม่อิ่มไม่เบื่อในการปฏิบัติพระกรรมฐาน สี่ สุข เกิดความสุขสันต์หรรษาทางกายอย่างไม่เคย ปรากฏมาในกาลก่อน มีความสุขสดชื่นในกาลก่อน ห้า เอกัคคตารมณ์ มีอารมณ์มั่นคงในองค์กรรมฐาน จิตกำหนดตั้งมั่นไม่คลาดจากองค์กรรมฐานนั้นๆ ทั้งห้าอย่างนี้เป็นอารมณ์ของปฐมฌาน เมื่อเข้าถึงตอนนี้จิตก็เป็นทิพย์มาก สามารถกำหนดจิตรู้ในสิ่งที่เป็นทิพย์ได้ ก็ผลของวิปัสสนาคือมรรคผลนั้น การที่จะบรรลุถึงได้ ต้องอาศัยทิพยจักษุญาณเป็นเครื่องชี้ ตามที่ท่านกล่าวไว้ว่า เมื่อภิกษุบรรลุแล้วก็มีญาณบอกว่ารู้แล้ว ที่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ ก็ทรงหมายอาญาณที่เป็นทิพยจักษุญาณนี้ ถ้าบรรลุอรหัตผลแล้ว ท่านเรียกว่า วิมุตติญาณทัศนวิสุทธิ วิมุตติ แปลว่า หลุดพ้น ญาณ แปลว่า รู้ ทัศนะ แปลว่า เห็น วิสุทธิ์ แปลว่า หมดจดอย่างวิเศษ คือหมดไม่เหลือ หรือสะอาดที่สุด ไม่มีอะไรสกปรก บอกไว้เพื่อรู้ ฉะนั้น ท่านสุขวิปัสสโก ถึงแม้ท่านจะรีบปฏิบัติแบบรวบรัดอย่างไร ก็ตาม ท่านก็ต้องอาศัยฌานในสมถะจนได้ แต่ได้เพียงฌานเด็กๆ คือปฐมฌาน เป็นฌานกระจุ๋มกระจิ๋ม เอาดีเอาเด่นในเรื่องฌานไม่แน่นอนนัก กล่าวโดยย่อก็คือ หนึ่ง ท่านรักษาศีลบริสุทธิ์ ชนิดไม่ทำเอง ไม่ใช้ให้คนอื่นทำ และไม่ยินดีในเมื่อคนอื่นทำบาป สอง ท่านเจริญสมาธิควบกับวิปัสสนา จนสมาธิรวมตัวถึงปฐมฌานแล้ว ท่านจึงจะได้สำเร็จมรรคผล ท่านสุขวิปัสสโก มีกฎปฏิบัติเพียงเท่านี้ ท่านจึงเรียกว่า สุขวิปัสสโก แปลว่า บรรลุแบบง่ายๆ ท่านไม่มีฌานสูง ท่านไม่มีญาณพิเศษอย่างท่านวิชชาสาม ท่านไม่มีฤทธิ์ ท่านไม่มีความรู้พิเศษอะไรทั้งสิ้น เป็นพระอรหันต์ประเภท รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ไม่มีคุณพิเศษอื่นนอกจากบรรลุมรรคผล